สวัสดีครับ มิตรหมอแคน แฟนนักหวยทั้งหลาย นะคนที่ชอบ เสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลฟังทางนี้นะครับ นะ ผมนั่งดูสถิติที่ผ่านมา ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ เห็นตัวเลขแล้วก็ สวยงามอารามตานะครับนะสวยงามอารามตา อ่าทำไมมียุงบินนะมันบินไปบินมา <laughs> ยุง โอ้ตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยอ่า นะ นะครับมันจะมีเลขอยู่สามตัวนะติดมาตลอดเลยนะครับทั้งปีทั้งชาติเลยนะทั้งปีเลยนะ ผมว่าโอ้โหถ้านั่งดูตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็น่าจะมีโชคกันทุกงวดเลยนะ ไอ้เลขที่ว่านี้นะครับมันมีเลขอะไรนะครับมันมีเลขตัวไหนนะครับนะ ผมดูตั้งแต่ เดือนมกราเลยนะครับจนถึงเดือนธันวานะ จนถึงเดือนธันวาเลยนะครับนะ จนถึงเดือนธันวาเลยนะ มีเลขที่ติด นะ นะไม่ติดเลขบนก็จะติดเลขล่างนะครับมีเลขอยู่สามตัวพูดง่ายๆก็คือ ให้ถือว่าเป็นเลขคงที่ก็แล้วกันนะครับมันเป็นเลขคงที่นะ เลขที่ว่านี่ก็คือนะครับเลขห้านะครับตัวที่หนึ่งนะ เลขหก และเลขเจ็ด นะครับ เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด ติดมาทุกงวดจริงๆเลยนะ อ่ะผมจะ อ่านให้ฟังนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราเนาะเอาสิบเจ็ดมกราเลยนะ เพราะ งวดหน้าก็สิบเจ็ด มกราหกเก้า <laughs> มันมันเอาเริ่มสิบเจ็ดมกราหกแปดกันแล้วกันนะ สิบเจ็ดมกราหกแปดนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะเอาเลขท้ายสามตัวนะครับ อ่ะเอาเลขท้ายสองตัวก็ได้อะ เอาเลขท้ายสองตัวนะมันจะเข้าเฉพาะสองตัวบนล่างนะครับนะ เลขท้ายสองตัวออกเจ็ดเก้า ล่างออกสองสามอ่ะงวดนี้เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ นะเลขของที่เลขคงที่ของเราก็คือห้าหกเจ็ดนะเข้าที่เลขเจ็ด ต่อมาวันที่หนึ่งกุมภาปีหกแปด นะ ออกบนศูนย์ศูนย์ ล่างออกห้าหนึ่ง นะงวดนี้เลขห้าเข้าที่ล่างนะ นะเข้านะครับนะ สิบหกกุมภาหกแปด บนออกเจ็ดเจ็ด นะครับ ล่างออกห้าศูนย์ นะงวดนี้ออกทั้งบนทั้งล่างนะ นะ บนมีเจ็ดติด ล่างมีห้าติดนะเข้าเจ็ดเข้าห้านะครับ อ่ะหนึ่งมีนาสองห้าหกแปดบนออกที่เก้าสี่นะครับ ล่างออกห้าสี่ นะงวดนี้เข้าที่เลขห้า ล่าง สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบนออกหกสามนะ ล่างออก สามสอง อ่ะงวดนี้เข้าที่ เลขหกบนนะครับ อ่ะสิบหกมีนาแล้วนะ สิบหกมีนาแล้วก็ต่อไปก็วันที่ หนึ่งเมษายนนะ หนึ่งเมษายนนะครับปีหกแปดนะอันนี้เป็นสถิติของปีหกแปดนะเลขบนออกที่แปดเจ็ด นะ เลขล่างออกที่สามหก นะครับ นะก็มีเลขติดเข้าไปทั้งสองตัวนะครับบนติดที่เลขเจ็ด หกติดที่เลขล่างนะ นะครับนะนะมันมีสถิตินะนี่ของผมมีสถิติให้ดูอยู่นะเนี่ยเนี่ยผมดูจากตรงนี้นะครับ อ่ะใครยังไม่เชื่อก็ลองลองไป ไปหาดูนะครับย้อนหลังนะ ของปีหกแปดทั้งหมดเลยนะจริงๆมันก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สองมกราแหละแต่ผมไม่ไม่นับสองมกราเพราะมันเลยมาแล้วนะเราจะเอาสิบเจ็ดมกราเป็นต้นมา อืม อ่ะวันที่สิบหกเมษายนนะครับปีหกสิบแปดนะ บนออกที่สองเจ็ด ล่างออกที่แปดห้า อ่ะ บนก็เอาเจ็ดเข้านะครับ ล่างก็เอา เอาห้าเข้าเนี่ยมันมาทุกงวดทุกงวดเลยนะ นะไม่ห้าก็หกไม่หกก็เจ็ดมาเห็นทุกงวดเลยนะครับ สองพฤษภาหกแปดก็ออกที่แปดแปดนะครับอ่ะ แล้วก็ล่างออกที่ศูนย์หกนะเอาเลขหกไปเข้าที่ล่างอีกนะ นะ มันจะต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวครับนะอย่างน้อยๆนะ สิบหก พฤษภาปีหกแปดก็ออก บนที่ศูนย์เก้านะครับ ส่วนล่างออกที่แปดเจ็ดนะก็เจ็ดมาเข้าที่แปดเจ็ดล่างนะ นี่มันเป็นซะแบบนี้นะ นะผมนั่งดูช้าไปหน่อยนะครับ วันที่หนึ่ง มิถุนายนปีหกแปดนะครับบนก็ออกที่ห้าสองนะครับ ล่างออกที่สองศูนย์นะ นะ นะบนห้าสองนะครับก็มีเลขห้าติดเข้ามานะติดเข้ามานะครับนะ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบนออกที่เก้าสองนะครับ นะ ล่างออกที่ศูนย์หก เอาอีกแล้วนะครับนะเลขหกติดมาที่ล่างนะครับ ติดมาที่ล่างนะครับนะ ติดมาที่ล่างเลยนะครับติดมาที่ล่างเลยนะ อามาดูหนึ่งกรกฎาคมปีหกสิบแปดนะครับนะ นะหนึ่งกรกฎาคมปีหกแปด บนออกที่สี่หกนะครับ ล่างออกที่เก้าหนึ่งนะ นะเข้าบนอีกแล้วครับเลขหกนะ นะติดมาจนได้แหละครับนะ วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบนออกที่สองสี่นะครับ ส่วนล่างออกที่สองหก เอาหกติดล่างครับ นะ มันก็แปลกดีนะมันก็แปลกดีนะครับมันก็แปลกดีนะ นะผมสังเกตแล้วว่ามัน มันต้องมาให้เห็นอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับไม่บนก็ล่างนะนะมีเลขห้า มีเลขหกมีเลขเจ็ดนะ ผมถือให้เป็นเลขคงที่นะครับ ของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนจะเดินต่อในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหรือไม่ก็ รอติดตามนะครับ อ่ะหนึ่งสิงหาคมนะครับบนออกห้าสองแล้วก็ล่างออกห้าศูนย์นะ ก็เข้าที่เลขห้านะครับ อ่ะติดเลขห้าทั้งบนทั้งล่าง นะ สวยงามเลยนะครับ สิบหกสิงหาคมนะครับปีหกแปดก็ออกที่บนหกห้า ล่างหกสามนะ ทั้งหกทั้งห้าเลยนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะติดมาให้เห็นจนได้นะครับ นะ มันน่าสนใจนะครับ หนึ่งกันยายนสอง ห้าหกแปดนะครับ บนก็ออกที่ห้าหกนะครับนะ ล่างออกสามหนึ่งนะก็ งวดนี้ทั้งห้าทั้งหกเลยนะครับเข้าที่เลขบนนะ นะเข้ามาจนได้แหละครับ นะ สิบหกกันยาปีหกแปดก็ออกบนสี่หกนะครับล่างห้าแปดเนี่ย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะบนก็เข้าที่เลขหกล่างก็เข้าที่เลขห้านะอันนี้สิบหกกันยานะครับ นะมาดูที่หนึ่งตุลาปีหกแปดก็ออกที่บนเจ็ดแปดนะครับอ่ะล่างก็เจ็ดเจ็ดนะ มันก็ไม่ได้เจ็ดเข้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะมันน่าสนใจจริงๆนะ สิบหกตุลานะครับล่างอ่าสิบหกตุลานะครับบนออกเก้าหกนะครับล่างออกหกหนึ่งอ่ะ เอาหกติดเข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับ หนึ่งพยหนึ่งพฤศจิกาปีหกแปดก็ออกที่เก้าแปดบนนะครับล่างก็แปดเจ็ดนะเอาเจ็ดเข้าที่ล่างนะครับ มันน่าสนใจนะครับนะ สิบหกพฤศจิกาก็ออกบนที่สี่ห้านะครับ ล่างก็ออกที่สามเจ็ดเนี่ย บนเข้าที่ห้า ล่างเข้าที่เจ็ด มันไม่ไปไหนจริงๆเลยนะครับนะ หนึ่งธันวาปีหกแปดก็ออกที่ห้าสองบนนะครับ สองสองล่างก็เอาเลขห้านะครับเข้าที่ห้าสองบนนะ ไม่พลาดสักงวดเลยนะครับ สิบหกธันวาปีหกแปดนะครับ บนออกเก้าห้าไหม ล่างออกห้าสองเอาเลขห้านะครับติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนะ มันก็น่าสนใจจริงๆนะมันน่าสนใจจริงๆเลยนะครับส่วน ส่วนงวดต่อมานะครับเป็นงวดที่ออกล่าสุดนะครับออกล่าสุดนะ วันที่สองมกราคม นะเป็นปีใหม่แล้วนะพุทธศักราชใหม่นะครับ สองมกราคมที่ออกไปแล้วนะปีพศหกเก้านะปีพศหกเก้า บนออกที่ศูนย์หกนะครับ ล่างออกที่หนึ่งหก ปรากฏว่าเลขหก ก็ยังมาเดินที่บนและล่างด้วยนะครับนะ มันเข้ามาปีหกเก้าด้วยแล้วนะ นะผมคิดว่า นะครับจะสรุปให้ฟังก็คือเลขคงที่นะครับ ที่เดินยาวมาตลอดนะครับ ทั้งปี ของปีพศหกสิบแปดน่าจะเดินยาวต่อไปอีกในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าคือ เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับ นะสำหรับท่านที่ชอบ เสี่ยงโชคหรือไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มีโอกาสมีโชครับโชคได้ นะครับขอให้ไปซื้อเลขที่ติดเลขห้า เลขหกเลขเจ็ดไว้เลยนะครับไว้เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะเดินยาวอีก นะในปีหกเก้านี้นะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้นะครับ มีสูตรคำนวณออกมานะครับ เลขเด่น ที่ไม่ใช่ห้าหกเจ็ดในงวดนี้ นะครับผมคำนวณออกมาได้ที่เลขสี่และก็เลขเก้านะครับ ผม ก็เลยจับที่เลขสี่และเลขเก้านะครับ มาใส่เลขสามตัวนี้แหละนะครับมาใส่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด นะครับก็จะได้เลขดังนี้นะครับ นะจับเก้าใส่ก็จะเป็นเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด จับสี่ใส่ก็จะเป็น สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับ กันพลาดอีกตัวนึงนะครับกันพลาดอีกตัวนึงนะครับเพราะมันก็มีโอกาสมาได้คือเลขหนึ่งนะครับ คือเลขหนึ่งนะ ก็จะเป็นที่นะเลขหนึ่งนี้เป็นตัวรองนะครับแต่ตัวที่เน้นๆก็คือเลขเก้ากับเลขสี่นี่นะผมคิดว่าน่าจะมาให้เห็นนะ ถ้าเก้ากับสี่พลาดน่าจะเป็นที่เลขหนึ่งก็จับที่หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่งเจ็ด นะครับลองดูนะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้โชคดีกับสถิติที่เดินดีและยาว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 ตลอดปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดและก็จะ ไปต่อที่ปีปีนี้นะครับปีหกเก้านะครับขอให้ทุกคน โชคดีและ ถ้าชอบการ พูดแบบนี้นะครับนะเอาสถิติมาให้ดูแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคและโชคดี ตลอดไปสวัสดีครับ